สวัสดีครับสวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี ไอ พี tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่อ่า ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่ อ่าสิบสี่ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกคืนทุกคืนนะครับออกเวลาประมาณสัก เที่ยงคืนครึ่งสองยามครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะดวงดีดวงดีนะครับปอตุงปอตุงมั่งคั่งมั่งมีนะครับสำหรับคนที่ลงทุนนะสำหรับคนที่ไม่ลงทุนลุ้นลมเพื่อความบันเทิงก็ขอให้มีความสุขกับการลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ อ่า วี ไอ พี tammada ก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านพิจารณานะครับหลักการพิจารณาก็มีหลายแบบหลายวิธีนะครับอย่างเช่น วัน เอาเด่นช่องนี้ไปชนกับช่องนี้ เอาเด่นช่องนี้ไปจับคู่กับช่องนี้อะไรเงี้ยถ้ามันตรงกันก็เอาตัวที่ตรงกันนั้นมาเน้นมาลูดมาวิ่งนะครับประมาณนี้นะก็ เน้นบนกันล่างนะครับก็สรุปแล้วก็คือลงทุนทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละกันกันไว้นะครับเพื่อมันป้องกันไว้มันหลบหนีนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้ท่านให้ช่อง วี ไอ พี tammada เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อากาศร้อนมากๆเลยร้อนจริงๆเข้าหน้าร้อนนะเนาะ แต่ยังไม่เต็มที่นี่ขนาดยังไม่เต็มที่นะสี่สิบองศา เจ็ดสี่สิบองศาอืม ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ แนวทางช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมาวางเลขเด่นตามนี้นะครับ ตามนี้นะ อ่า เก้ากับศูนย์นะครับ เน้นที่เก้านะอืมเอาเก้ากับศูนย์ไปรูดบนรูดล่างอะไรก็ได้นะครับอืมเก้ากับศูนย์ส่วนแปดคือตัวกันนะอืมเก้ากับศูนย์ มีอะไรบ้างคะนี่ มี เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเน้นนะอันนี้นะ เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเป็นตัวรองนะครับส่วนศูนย์ก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่นะครับอ่าป้องกันไว้นะอ่าส่วนแปดก็คือแปดหนึ่งแปดสองตัวกันนะอื เน้นนะครับจะรอบนี้จะบอกเน้นแปดสามสามแปด เก้าสามสามเก้าศูนย์สามสามศูนย์คือเน้นนะครับลาวดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 รับทรัพย์รับทรัพย์นะครับตอนสองยามครึ่งนะเคฟูเคฟูนะครับมันนี่มันนี่รับสิ่งดีๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ